It's my signature นี่แก่มาก สวยไหม
รู้จักมุกไม่ได้นะ
โอ้
พี่จงทำไมช่วงนี้ฉลาดมาก
ใช่อันนี้อะไรอันนี้ของจูดี้
ไม่รู้อันนี้บิกินี่
ผมสีชมพู
บิกินี่เหรอ
บิกินี่อะไร
บิกินี่เล็กๆได้อะไรใช่ไหม
โอเค
เต้นลืมอะไรไหม
ไม่รู้
จูดี้ลืมอะไรไหม
ลืมหัวใจไว้ที่นี่
หัวใจใคร
หัวใจจูดี้
อยู่นี่โอเคป่ะ
น้องแดนเอากระเป๋าให้พี่จูดี้จูดี้เจ็บแขน
อะไรนะแต่ฝนตกทีนะว้าวหอมธรรมชาติ
โอ้เร็วตัวนี่สนุกนะ
นี่โตพิซซ่า
ตัวพิซซ่าใช่ใช่
อ๋อ
โอ้
อา
อันนี้พัง
อาจจะลมแรง
อ๋ออันนี้พัง
โตพิซซ่า
อ๋อโตพิซซ่า
อ๋อซ่อมไม่ได้
แต่ล
ยาแบบ
ใช่แย่พังไม่ได้
ฟัง
ดื่มน้ำไหมดื่มน้ำแข็งมากอร่อยสุดจริง
แบบนี้เหรอไม่เปรี้ยวไหม
อร่อยมาก
ปั้นเจ็บ
Go go let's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  go.
As long as we're together, living in the moment, loving like we do. I'm amazed at how you own it with beauty through and through. This is all I need, there's nothing more that I want. Infinite energy. When you are wrapped up in my arms, I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together. Yeah, we will never be lonely. You are my one and only. Love burning up like a fire, let it take us higher. As long as we're together, together, together. As It feels like I'm in heaven, yeah, I'm so mesmerized. 'Cause I can see forever when I look into your eyes. Willingly imprisoned, just leaving, I don't care. Addicted to your essence. Everywhere I go, you're there. I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together. Yeah, we will never be lonely. You are my one and only. Love burning up like a fire. Let it take us higher. As long as we're together. Yeah.
ทะเลสวยดูทะเลก่อนเช็คอินก่อน
ไปทะเลก่อนทะเลก่อนไปดูทะเลก่อนว้าว sea ว้าว sea ผา
เล่นเรื่องโรงแรมดีมาก
ไหม
ว้าวสวยแบบนี้ไม่ได้จริง
สวยมาก
Sea จริงๆชั้น sea sea
อ่ะพี่จองพูดตรง
พูดไม่ถูก
ว้าว sea เยอะมาก
เฮ้ยสวยมาก
อ่ะจริงมามามา
เฮ้ยทะเลสวยมาก
ว้าวบ้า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 
ทะเลเก่งมากทะเลเก่งมาก
สามมาก
จริงเหรอ
โอ้
ทะเล
happy ใช่ไหม
ใช่
ต้องรู้สึกน้ำก่อนโอ้น้ำไม่เย็น
ไม่เย็น
โอเคไหมแบบนี้มามามา
ดีไหมรู้สึก
ว้าจริง
เฮ้ย happy มากต้องขอบคุณทะเลจริงๆมาเลยเฮ้ยสวยมากอยากกินอันนี้
อ่านี่ปกติกินเยอะ
ที่ชอบ
ที่นี่ไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ไม่มี เป็นpublic
อ่าว้าวเยอะเก็บตรงนี้
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน
กระถิน
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
หอมหอยหอมดอก
ไม่ใช่หอมหอย หอมเอ่ย
หอมอ้อย
หอมดอก
หอมดอก
กระถิน
หอมดอกไม้
หอมดอกกระถิน พี่จอง อันนี้คือกระถินใช่ไหมมีเพลงมีเพลงหอม เอ่ยหอมดอกกระถิน
หอมเอ่ยหอมดอก กระถิน
รวยระรินข้าวกินกองฟาง
รวยละลิงเขากินของฟา
10 คะแนนเต็ม
น
โอ้จริงๆเก่งนะไม่ตลกพี่จง
10 คะแนนเก่งมาก ฟังครั้งเดียว
มัวเหรอ
โอ้พี่จงจริงๆบัวน้ำลง
เพราะมาก
ผมจริงจัง เร็วจูดิรู้ไหมเห็นกำลังขโมยรถไปเองเร็วผมจับเร็วไป
อ่า
แดนต้องโดนทำโทษ
ไม่ใช่พี่จงพี่จงไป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 เร็วไปเร็ว
ผมจำไม่ได้นะ
จงบอกว่า
ไม่รู้
ถ้าแดนทำแบบนี้จะให้น้องแดนกินน้ำทะเล
กินน้ำทะเล กินน้ำทะเล อันนี้กินได้
กินได้
อ๋ออันนี้
อ๋อ
กินกับ
ปกติกินกับน้ำพริกปลา
น้ำพริก พริกปลาร้า
แล้วน้ำลงห้อย
น้ำลงห้อย
อ๋อน้ำลงห้อย
อ่าค่ะจำได้จำได้อ๋อ
อ๋อน้ำลง
อ๋อ
น้ำลงหอย
น้ำลงหอยคืออะไร
หอย
oyster
อะไรนั่น ไม่ใช่น้ำลงหอย oyster คือหอยนางรม
อ่าใช่อ่าห้อยนางรมอ่า
ห้ามพูดแบบน้ำลงหอยนะไม่ได้นะ
คุยนะ แต่เลี้ยวเข้าตรงนั้น
น้ำลงหอยพูดไม่ได้ ห้ามพูด
อ่า ห้อยนางรมครับ
หอยนางรม
อ่าคุยน้ำลงโอ้โอ้ใหญ่เหรอ
โอ้ โอ้ส้มตำปูปลานี่สีไม่เค็ม
อร่อยมาก อร่อยไหม ผมอยากกินอันนี้ก่อนอันนี้อร่อยไหม
อ่านี่จริงๆอร่อย
อันนี้ชื่อจำได้ไหม
ว้าว
ชื่อ
ส้มตำอร่อย
ปูนิ่มอร่อยนะ
ปูนิ่มปลาทิพริกไทย
ปูนิ่มวันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่กระเทียมเหรออันนี้
อ๋ออันนี้จริงๆอร่อย
อร่อยมาก
อ่า
อ่าขอบคุณครับ
นี่ดูนะ พี่จองดู แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้
อ่า ไม่ให้ผมใช่ไหม
โอ้จริงๆพี่จงหน้าหมด
สนใจมาก
อีสานสไตล์ พี่จอง
จริงๆน่ากินมาก
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
อืม โอ้จริงๆอร่อย
ส้มตำยำ
เล่น
เขาเลยไม่เป็นไร
ไม่ได้
อ๋ออร่อย
อร่อย
อืม ทำอะไร
วอลเลย์บอล
อ๋อ
ที่นี่เป็นวอลเลย์บอลเก่า
จริงๆอาจารย์15เซนติเมตรไม่เคยเห็น
ไม่สูงแบบนี้ ไม่เล่นจริงจังจริงจัง แบบนี้ใช่ไหม
แป๊บนึง อยากลงไหม ใช่ไหม
ได้
โอ้
โอ้
อ่ะใครได้มาลองสิอ่ะถ้างั้นอ่ะอ่ะส่งแค่ไหนอ่ะ
เอาลง
อ๋อ
ไปสิ
อะไร
ได้
ลองกระโดดสิ
จริงๆสูงนะ
เออ
ไม่ตกใจนะ 몰라
น้องแดนทำได้ ไปกระโดดมา
โอ้ เก่งมาก
แต่พี่จอก็ทำได้
ผมได้
ดูเอง
โอ้พี่โจ
อ๋อ เก่งมาก
เก่งมากเก่ง
โอ้รู้สึกไงมาก
แต่พี่จงเท่มาก
แต่พี่จองกระโดดสูงจริงกระโดดสูงที่สุดกระโดดสูงกว่าน้องแดน
โอ้จริง
พี่จองสูงเท่าจูดี้
รู้สึกไง ห้องแดงกี่มอลลี่
ไม่เชื่อ
โอ้ ดี ดี
ดีนะ
โอ้
ไม่ไม่ผมใช่ไหม
อ่ อาจารย์จูดี้ไม่ใช่แดงกี่มอลลี่
จะใช้ได้ไปเอามา ดอกไม้สวย
ใช่
น้องแดนเอาให้จูดี้
อันนี้นิดหน่อยตีได้ไหมครับ
ดอกคูณ
ดอกคูณอาเดนสูงสูง
วันนั้นผมปีนเอาพี่เดียว
ดีดีนะโอ้สวยมากให้จูดี้
ไม่ได้สวยๆเอาใหม่ยาวๆ
สวย
เอายาวๆสูง
ลองก่อนอันนี้ โอ้เหมือน โปเกมอน
ๆใช่ไหม
อ๋อสวย
สวยมองสงกรานต์
เหมือน
จูดี้อาบน้ำไหม
ฮะ สงกรานต์
อ๋อใช่
รดน้ำทุกคนรดน้ำจูดี้จูดี้เป็นผู้ใหญ่
สุขดี
โอเค อย่างเงี้ยอ่ะ เอาบอกว่าสวัสดีสงกรานต์
สวัสดีสงกรานต์
เอาอีก ขอให้พี่จูดี้อายุ100 ปี
150ดีกว่า
โอเค อะไร
โอเค
สงกรานต์
จูดี้ก็อาบน้ำตัวเองโอเค
สุขสันต์สงกรานต์
แบบนี้
ทุกคนเด็กๆก็ต้องทำกับผู้ใหญ่ทำกับคุณพ่อคุณตาคุณยาย grandfather grandmother พี่จองจูดี้อยากได้ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้มาทัดหูตรงนี้ใส่หูตรงนี้
เอาดอกไม้
มาไปฮะ
โอ้มี
ข้างโอ้อันนี้ใหญ่กว่า
ดอกไม้ทำไมระวังรถ โอ้อันนี้สวย อันนี้ดีไหม
โอ้สวย
ขอโทษดอกไม้ครับอาจจะเองนี้
โอ้ใช่ใช่ป้า อันนี้ด้วย
อันนี้อ๋อดีอันนี้ดี
อันนี้ด้วย
อ๋อทำจูดีเอาอะไร
นี่สองคู่ซ้ายคู่ขวา
จูดีอันนี้สวยไหม
สวย
ที่นี่
เออ
อ่ะไม่ใช่ข้างหน้าตรง
อย่างนี้
เออ
ตรงนี้
แต่
เฮ้ยมันก็เหมือนคนบ้าดิเอานี่ออก
อันนี้คนบ้าเหรอ
เออถ้าสองอันเป็นคนบ้าอันเดียวเป็นนางเอกเอาออก
ความมือคนบ้าเหรอ
ขวามือไม่ใช่ขวามือคนบ้าถ้าสองอันเหมือนคนบ้าไม่ใช่คนบ้านะ
พี่จัง
อ๋ออันนี้
โอ้ได้
อ๋อติดเร็วเหรอ
อ๋อติดแบบนี้ได้
ขอบคุณมากนะ
เร็วก็เราไปไหน
ไปเล่นน้ำกับช้าง
ช้าง
บ่อเจดีย์ทราย
เจดี
เจดีย์ทรายก็เป็นโบราณสไตล์
I'm better than you thinking you're not very simple, you.
เออ
Hold me to the baby, touch me on my skin, oh just love me. Let me be.
คุณแม่ตีได้ไหม
ทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องตีตีตี
ทำไมตี
เอาเหรอ
Just love me. Let me be.
ไม่มีอะไร
Hold me to the waist, baby, touch me on my skin, oh just love me. Let me be something that you never imagined. Hold me to the
เช่นหยุดไม่ได้เหรอทำไมให้อันนี้ไม่
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยมาก
โอ้ใส่พริกด้วย
ใส่พริกด้วย
ไม่ก็เห็นไข่เจียวใส่พริก
ผมมีเรามี
ว้ามีจังเยอะตรงนี้ที่ก็มาเลย
เดี๋ยวนี้ตุ้งนะ
ฮะไปเล่นน้ำดิ
ไม่ใช่แม่พี่สาว
พี่สาวไม่ใช่แม่
Took the highs with the lows, now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah.
รู้สึกดีไหม รู้สึกดีไหม
ใจเย็น
ใจเย็นใช่
สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดนะ
จริง
สุขสันต์วันเกิดน้องแดนครับ
ๆขอบคุณนะ
ขอบคุณนะจูดี้
ขอบคุณจูดี้
ดีมาก
จูดี้สอนเยอะ
จริง
ครูครับ